Costume Design ของ Wicked ศิลปะแห่งจินตนาการ และความประณีต ชุดราตรีทรงบอลลูนอันงดงามของ Glinda กลายเป็นภาพจำที่โดดเด่นของภาพยนตร์เรื่อง Wicked ชุดนี้ประกอบด้วยชิ้นส่วนแพทเทิร์น 137 ชิ้น ประดับด้วยลูกปัด 20,000 เม็ดที่เย็บด้วยมือ โดยใช้เวลากว่า 225 ชั่วโมง และทีมงานเครื่องแต่งกาย 140 คน ที่ทุ่มเวลาเพื่อสร้างสรรค์ชุดนี้ขึ้นมา นั่นคือส่วนหนึ่งของความท้าทายในการทำงานด้าน Costume Design ซึ่งเป็นผลงานการออกแบบโดย พอล เทสเวลล์ ที่เพิ่งได้รับรางวัล Oscars ในสาขาออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม
And the Oscar goes to Wicked Paul Tazewell.
เทสเวลได้นำแรงบันดาลใจในการออกแบบด้วยสไตล์ที่หลากหลายมาผสมผสานกัน เช่นสไตล์โรแมนติก สไตล์วิกตอเรียน ในช่วงทศวรรษ 1890 รวมถึงจากชุดกระโปรงและเสื้อสูทในทศวรรษ 1950 ของ Dior ซึ่งการผสมผสานนี้ถือว่าเป็นการนำความแฟนตาซีมาผนวกเข้ากับความวินเทจคลาสสิกได้อย่างงดงาม เทสเวลได้อธิบายถึงการออกแบบเสื้อผ้าของแต่ละตัวละครไว้ว่าสำหรับ Glinda ได้รับการออกแบบให้มีความเปล่งประกายและอ่อนหวาน โดยชุดได้รับแรงบันดาลใจมาจากฟองอากาศ พร้อมกับการนำ Design ของ The Wizard of Oz ฉบับปี 1939
I am a witch. I'm Glinda, the Witch of the North.
และ Wicked ฉบับละครเวทีมารวมกัน สีชมพูที่ถูกนำมาใช้นั้น มีชื่อเรียกเฉพาะว่า Billie Burke Pink ซึ่งเป็นเฉดสีชมพูที่ได้แรงบันดาลใจมาจากชุดเดรสที่ Billie Burke สวมใส่ในบท Glinda ของฉบับปี 1939 สีชมพูนี้มีลักษณะที่โดดเด่นจากการเป็นสีที่ไม่สว่างไป ไม่มืดไป มีความอ่อนโยน และไม่ฉูดฉาด ซึ่งสอดคล้องกับตัวละคร Glinda ที่เป็นสัญลักษณ์ของความดี ความเมตตา และความอ่อนหวาน และฟองอากาศที่เป็นหนึ่งในองค์ประกอบหลักของชุด ก็ได้ถูกสอดแทรกเข้าไปใน detail ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ผ้าออร์แกนซาที่เป็นผ้าทอเรียบบาง ซึ่งมักทำมาจากผ้าไหม ไว้ที่ชั้นบนสุด และผ้าไนลอนที่หมุนเป็นเกลียว ประดับกับลูกปัดทำให้รู้สึกว่าผ้านั้นลอยไปรอบๆได้ อีกทั้งมงกุฎก็ถูก Design ด้วยลวดลายที่คล้ายกับฟองอากาศด้วยเช่นกัน สำหรับเอลฟาบา เธอคือตัวแทนของธรรมชาติและผืนดิน ซึ่งเป็นขั้วตรงข้ามกับ Glinda เทสเวลได้อธิบายไว้ว่า แนวคิดการออกแบบของเอลฟาบา คือการเชื่อมโยงธรรมชาติเข้าหากัน โดยเขาได้ลองศึกษาพื้นผิวของราก เปลือกไม้ และสิ่งต่างๆในธรรมชาติ จนค้นพบว่าเมื่อคุณลองพลิกท่อนไม้ในป่าดู ก็จะเห็นถึงความลึกลับ และความสวยงามของมัน ซึ่งเป็นหนึ่งในลักษณะ character ของเอลฟาบาอย่างชัดเจน พร้อมกับการใช้สีดำที่นอกจากจะเป็นสีหลักของเอลฟาบา จาก The Wizard of Oz ฉบับปี 1939 แล้ว ความหมายของสีดำยังเข้ากับตัวตนของเธอได้อย่างชัดเจน โดย detail ของรายละเอียดพื้นผิว และลวดลายนั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากเห็ดที่ข้างใต้นั้นจะมีความเป็นจีบโค้ง และมีลายเส้นเด่นชัด ทำให้เสื้อผ้าดูมีมิติมากยิ่งขึ้น และการใช้ผ้าโปร่งแสง ยังทำให้เผยเอกลักษณ์ของเธอที่มีสีเขียวให้เห็นอย่างชัดเจน และสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ หมวกทรงแหลมที่เป็น iconic ประจำตัวของเอลฟาบา เทสเวลเล่าว่ามันคือชิ้นที่ยากที่สุด ทีมงานได้ทำการออกแบบมา 5-6 แบบด้วยกัน พร้อมทดลองทั้งรูปทรงและวัสดุ ที่นำมาใช้อย่างพิถีพิถันมากที่สุด เพราะหมวกใบนี้แทบจะเป็นองค์ประกอบเด่นของหนัง ดังนั้นเมื่อพอไปอยู่บนหัวของเอลฟาบาแล้ว ภาพคาแรคเตอร์ที่ออกมา จึงจะต้องดูสมบูรณ์แบบที่สุด นอกจาก 2 ตัวละครหลักแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่มาช่วยเติมเต็มโลกของ Wicked ก็คือชุดยูนิฟอร์มของโรงเรียนเวทมนต์ชิตส์ เทสเวลบอกว่าใน Wicked ตัวละครใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในชุดเครื่องแบบ เขาจึงเลือกใช้สีและเสื้อผ้าแบบคลาสสิก อย่างเบลเซอร์สีทึบ กางเกงหรือกระโปรงสั้น และมีลวดลายแบบลายทาง แต่ทั้งนี้เขาก็อยากให้ทุกตัวละครมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เทสเวลจึงได้เสริม detail เล็กๆ น้อยๆ ลงไป อย่างการใส่แจ็คเก็ต crop กระโปรงสั้นพับครึ่ง หรือเครื่องตกแต่งบนหัว เพราะเขาอยากที่จะสะท้อนการตระหนักรู้ตัวตนของเหล่านักเรียน และการค้นหาสไตล์ของตัวเอง ภายใต้ความไม่แบ่งแยกทางเพศ เครื่องแต่งกายของ Wicked โดดเด่นด้วยการออกแบบที่สร้างสรรค์ และมีรายละเอียดที่ประณีต แสดงถึงจินตนาการ และความใส่ใจในทุกรายละเอียด ถือได้ว่างานนี้สมมงจริงๆ ที่คว้ารางวัล Oscars สาขาออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมในปีนี้ไปครอง